สวัสดีครับ ผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเที่ยวบ้านน้องจุ๊บแจง
สวัสดี
นี่ทำอะไรอยู่นี่
ปิ้งปูนา
ปิ้งปูนาอากาศกำลังดีนะครับ วันนี้ สิบเก้า องศานะครับ ที่อุทุมพรนี่ ของเด็ด โอ้ย ขอไปกินในเด้อจุ๊บแจงแจ๊โต
โอเค
นี่ฤดูกาลแบบนี้ก็จีปูนานะครับ กับน้องจุ๊บแจง โอ้เป็นตาแสบดี <laughs> นี่นี่นี่ยายดำมาเอามาให้แล้วนี่โอ้นี่เรียงอย่างสวยเลยนี่
เดี๋ยวสุกยังไงนี่
โอปูนาเราซื้อมานะครับ แต่ว่าเขาเขาหาเองในรถเข่งนะครับแล้วเรากินปูนาเราเคยกินแต่ปูทะเล วันนี้เรามากินปูนากันบ้าง
เอานี่ตั้งตรงนี้นี่
โอ้ยายหมอนยายหมอนเดินมาจากวัดยังบอกว่าหอมคักหอมคักคุณว่ายายหมอน
ได้ อันนี้ อันนี้ออก
นี่ครับ ชมรมญาติพี่น้องครับนี่
กลับลง
อันนี้สุกแล้ว
หน้าลอยหน้าลอยเอาเฟื่องเตรียม
อันนี้อาจารย์
อาจารย์มาใส่
กระติบเลย
จาน
เดี๋ยวย่างสุกก่อนค่อยกิน
วันทุกยาวยายกันเนี่ยแล้วย่างอยู่เอาไงไหม
มันสุกแต่ว่าต้อง
กินปูนากันนะครับ
หนูไปหาอันใหม่มาสะ
หอมมากเลย เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่
ยกขึ้นมึงสะสะสะก่อนสะทานยกขึ้น
อุ้ย คือจะกินคัก
เอามาตำป่นเด้อ
นี่ นี่ข้าวเหนียวใหม่นะครับโอ้นี่มีมีการเสิร์ฟด้วยครับนี่
อ้าว
โอ้ยแล้วเศร้าละละบัดนี้
ดิ้นขึ้นมาใส่หน่ะ
ยายก็มาย่างช่วยหลานนะครับ ปูนาข้าวเหนียวใหม่ เขาขึ้นหน้าปลาขึ้นเหล่าพักขะเดาเริ่มสิปง ไม่มีพรสวรรค์จริงเลยเนี่ยหมอลำ
นี่ไง
เขาว่าเป็นเขากระลำไปวอนวอน
ในนี้ยังมีอยู่
อืม เมนูเด็ดนะครับ ของจุ๊บแจงวันนี้ มาอาศัยน้องจุ๊บแจงครับ วันนี้กินมื้อเช้า
ป่าจุ๊บแจง
อืม
โอ้โหใหญ่มันดักเสือ
ผิงไฟไปด้วยครับสิบเก้าองศานะครับ วันนี้ที่อุทุมพรพิสัยกำลังดี
ตะดองแสบ
ช่วงตีห้ากว่าๆเป็นบรรยากาศเช้าๆที่เรามา
มันตัดจานเนี่ยนะ
ผิงไฟ
จะจ่าย
แล้วก็มา
เขาพูดเองเลยนี่
จีปูนา
ก็หน่อยๆเขา
อู้เหลืองมันนะครับ ปูหน้านี้มันมาก นี่นะครับ ปูนาคาขีลองบันไดบ่จุ๊บแจ้ง มีนิทานโบราณนานมา
เอาพริกเตี้ยหนูพริกลง
กูควรจะตับคน
คนวะ ตำบ่
จะตามปนบ่
ตำปุ่นบอกพริกกูกลัวไหมตัวละย่าย
ไอ้ ผู้หนึ่งที่กินข้าวใบบักขามเด้อ
ฮะโอ้ใบประคาม
ย่าย ย่าย
บ้านบักขาม
จำน้อง
แป้วพริก
หวาน
กับตำ
อืม
คอยกลัวไหม
ปน
หืม
จำน้องกับตำปน
สำดองกับตำปนกินได้จักแบบนี่
อยากปิ้งให้เบิด
ขามหวาน
เอาแป้กับพุกพริกไม้ยาดำแน่เพื่อ
นี่นี่นะครับมัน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 นี่น้ำมันมัน
ยาดำตำปุ่น
มันออก
น้ำมันมันมันเดือดละ
ออกมามัน
โอ้ย ถ้าแม่แข็งแรงแต่ก่อนนะไม่ทนจะกินนะครับ แต่เป็นปูนาแต่ก่อนนี่
เดี๋ยวเอาอันนั้นก่อน
ตอนเกี่ยวข้าวนี่แม่จะไปขุดขุดตอนเกี่ยวแล้วก็มาแกงกินตอน ทำกับข้าวกินกลางวันนี่แหละขุดในคันแทนาอร่อยมากใส่ผักกาดขาวใส่ผักชีลาวนี่โอ้ ยุคก่อนๆมันคลาสสิกนะครับ
แกงอ่อม
นี่แต่ดีนะครับยุคนี้ยังยังเด็กรุ่นนี้ยังกินเป็นอยู่ ถือว่าโอเค อาหารในทุ่งนาหาได้เองเหมือนกับจิตโปมจิ้งหรีด
นั่นมันควรเอาออกหนูจะเอาออกไหมควรมันสิเหม็นควร
อย่างนี้นะครับ
ว้าหอม
จิตโปมจิ้งหรีดกิ้งกา อย่างนี้นะครับ
ที่โกงเท่าละสองบาทละสั่ง
นั่นแล้วจิตโปมเมื่อนั้นประเจิดไปขุดเดกับอีคิวสั่ง
ค่ะ เดี๋ยวก่อน
โอ้นี่ยา ยายดำจะตำป่นปูนากินนะครับ
หนูช่วยอย่างนี้มันตั้ง เอา
มีบ่แถวบ้าน
เอาใบ
เดี๋ยวเราไปดูตอนย่างก่อนแล้วก็มาดู
เดี๋ยวว่ายังเห็ดปลาอ่อย
เออเพื่อน
นะ
ข้างนั้นมีบ่
กลับมาดูตำป่นนี่ครับเราย่างก่อน
มาไปจองกินกัน
อุ้ยน้ำมันมันไหลออกมานี่
หลายตัวหลายถุงเลยมื้อนี้มีแต่ตัวงาม
บรรยากาศดีๆสุดยอด
โอ้ยพากันเบิ่งบ่หูอยู่บ่หู
อีแตนเขาพูดมาขาย
เขาเอามาขายนะครับขุดแล้วก็มาขายในพื้นในบ้านนะครับ
กระปูขูด หม้อกับปูแสบเด้
หลุดใหม่ออก
นุ้ยไหม
มันบ่ นี่ยังไม่สุกเลยนี่ตัวนี้นี่ยังไม่สุกเลย
เอามามาเอามาอย่างไหม
อืมเอาสัก
ดูเสร็จแล้วก็จะกินกันนะครับ
กลิ่นแรงมันสุก
อืมเสร็จแล้วก็จะมาป่นนะครับนี่
ว่าอีจุบเพิ่นก็ว่าสุกเลยยังบ่ทันสุก
อุ้ยหอมแห้ง กลิ่นนี้อยากให้
ไอ้ข้างหลังมันลงที่หลัง
อ่า ท่านผู้ชมได้กับได้ได้สัมผัสกลิ่นยังเลยหอมมาก
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเงือกเงือก
อ้าวเอาหนูไม่
อืม ไม่ได้กินแบบนี้มาหลายปีแล้วเพราะว่า ไม่ไม่มีปูแล้วก็ไม่ได้มีคนมาย่างให้อย่างนี้แล้วมีคนมาขาย เดี๋ยวนี้ก็ต้องต้องอาศัยซื้อละไม่ได้หาเอง
ยายดันมันสุกแล้ว ยายดันมัน
โอ้เหลืองอุยหุยเนาะ
ดันมันสุกแล้ว
โอ้อยากจะให้ได้กลิ่นถึงกลิ่นกันยังเลยว่าหอมมากครับ
ออก
น้องจุ๊บแจงนี่ ไม่ธรรมดานะครับอาหารพื้นบ้านยังกินเป็นอยู่
ใส่บ่นี่
ใส่คือกัน
อืมใส่ใส่เบิดนี่ที่จะจิ้มที่ละเอาเอา
ย่านี่เหลือไว้ให้หนูได้อันนี้
อันนี้ อันนี้เอาไว้หนูบ่
ไอ้จำนอง
ฮะ
จำนอง
เอาไว้จำ
เอาไว้
อ่ะเฟื่องเฟื่อง
ดอง
เอาไว้แน่แล้วว่า
จำดองอ่ะเฟื่องมาจำดอง
น้องจุ๊บแจงเลย
มาดิจุ๊บแจงกับป้าเฟื่องไปกินไปอ้าวเรามาดูว่ากินกันยังไงเดี๋ยวทำยังไงก่อนก่อนจะกิน
ใส่น้ำปลา
เออ ใส่น้ำปลาก่อน
เอาใหม่
ใส่ไปแล้วนะครับน้ำปลานี่นะครับ กับข้าวเหนียว
อืม
อ้าวเรากินยังไงวิธีการกิน โอ้จ้ำเลย อ่าเป็นยังไง
อร่อย
รสมันเป็นยังไง รสชาติมันเป็นยังไง
มันมัน
อืมมันมันน้ำหอมอืมเอานะครับกินปูนากับน้องจุ๊บแจงนะครับ
อืม
แล้วก็อ่ะเฟื่องลองดูทีนี้
เออแล้ว
เฟื่องนี้มา ครั้งแรกเลยแหละที่กินแบบนี้ อ่ะหายไปแล้ว
เราไม่ได้ใส่น้ำปลาแล้วนะ
อันนี้นี่กินแบบเดิมๆก่อนนะกินแบบ รสชาติดั้งเดิมก่อนนะโอ้จุ๊บแจ้งจ้ำแบบเต็มคำใหญ่มากเลย
โอ
นี่นี่มันปูมันปูกับข้าวเหนียว
อืม จะแซ่บอ่ะ
โอ้เคี้ยวกรุบๆเลย
<laughs>
ป้ากับหลาน
ร้านรถไทยอันรถอันใส่แค่กุ้งแค่ไส้แค่ซิ่วหน้าแต่มันมา
อืม มันหอม
เป็นยังไงบ้าง
ออกมันๆอืมหอมหอมอร่อยอยู่
ออกมันมัน โอ้
มาวันก็วัน
อร่อย นี่ปูนา
อร่อยอร่อย
เราไปใส่
อร่อย
แม่ตัวว่าย่า
แต่ว่าต้องจิ้มมันนิดหน่อยนึงมั้งมันยังไม่มีรสชาติเค็ม
บอกไม่ได้หาหนูจีดัก
อืม
ต้องใส่น้ำตาลนิดนึง
จังมาทำมา
อิ่มระบอกเขาก็บักขาม
พอเขาหน่อยๆ
อืมข้าวเหนียวใหม่ กินกับข้าวเหนียวใหม่นี่นะครับฤดูข้าวเหนียวข้าวปูก็มันปลาก็มันข้าวเหนียวก็ใหม่นี่นะครับฤดูกาล
นี่นี่ นี่มันสีแสบเลยนี่มัน
เนี่ย
ข้าวใหม่ปลามัน
มัน
มันอยู่มายา
หวาน
ข้าวใหม่ปูมัน <laughs> ปูนี่เหลืองเลยปู
อืม
มันปู
อืม
เป็นไงบ้างสุดยอดไหม
สุดยอด
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีการย่างข้าวหลงข้าวหลามอีกอันนี้
เนี่ย กินแล้วจะหยุดไม่ได้ด้วย
กินแล้วจะหยุดไม่ได้มะ อืมเดี๋ยวลองดู
<laughs> ค่ะ
ใส่น้ำปลานะครับครั้งแรก จุ๊บแจงบอก แต่จริงก็ใส่ คนโบราณเขาจะใส่เกลือได้แต่ก่อนรุ่นตาโอ้ข้าวเหนียวนุ่มมากเลย
เขาอ่อนแห้ง
อ่อนดีดีอยู่
อ่อนนี้เลย
โอ้โห
มันหอมไง
หอม
อืม
หอมมันๆนะครับ
หอมมันมัน
แล้วก็อร่อยดีมัน นี่ กินนี่เอามาจากกระดองโอ้ย หอมนุ่มๆอร่อยมัน
ว้าวอันนี้เหลืองมาก
อืม
นี่นี่ข้าวเหนียวเอา
โอ้
ไปดูนะมั่ง
ว้าว
โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยนี่
โอ้อร่อยมากเลยก็กินไปร้อนๆอย่างเงี้ยออกมาจากเตาใหม่ๆอย่างงี้อร่อยมากครับ อยากจะกินทั้งกระดองเลยเพราะมันมันมากหอม หมูไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนี่กระดองนี่ก้ามปูก้ามปูนา มันเคี้ยวเคี้ยวได้เลย
แล้วภาคกลางของเรามีกู้กับแม่
อืม
กิน
กู้บ่
โอ้ยอร่อยว่ะ
จุ๊บแจงกินมันจะแสบนะ
จุ๊บแจงกินกินไม่หยุดเลย เนี่ยมันปู
แกะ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 
เออนั่นละ
เดี๋ยวเติมพีอีกก่อนนั่นพริกหน่อย
ไม่แซ่บจริงๆว่ะ
เติมอีกก่อน
มันพี่เผ็ดไปอีกมันห้ามเผ็ดที่มึงกันน่ะ
ใส่ตัวผู้ได้ดูตัวผู้เนี่ยตัวผู้ตัวเมียนี่ตัวผู้
นี่นี่ไงตัวผู้
ตัวผู้มันจะเป็น
เออ มันมีตัวผู้มีตัวเมีย
แหลมๆอ่ะ ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยนี่แหลมๆนี่ตัวผู้ในตัวเมียทีนี้
เนี่ยนี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้ นี่อันนี้ตัวเมียนี่ ตัวเมียเป็นอย่างนี้
ตัวเมียท้องมันจะแบนๆนะครับตัวผู้ท้องมันจะแหลมๆคนกินก็ไม่หยุดเลยทีนี้เบรกไม่อยู่แล้วจะไปหมดไปแล้วกระติบหนึ่ง
นี่อย่างนี้
ปิดมันแดงแต่มันจะมันจะบ่หอน
โอ้ยสายแข็งจริงๆเลย อืม
มีก้ามปูนา
นี่นี่ เมนูใหม่
จุ๊บแจงคือคือน้ำลายตามจุ๊บแจงเลยผม ข้าวเหนียวร้อนๆข้าวใหม่
อืม
ข้าว เหนียวใหม่
นุ่มมัน
มันเข้ากับปูนาจริงๆเลยโอ้ยไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วอร่อย
อืม
มีไปซื้อหมกของดีเนาะ
เอาไผเอาไอเนี่ยมันไป
จำ
เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับเวลาจะตำน้ำพริกปูก็คือใส่
ก็เอาไปไป
พริกป่นแล้วก็กระเทียม ยิ่งใส่กระเทียมศรีสะเกษยิ่งหอมนะครับ เพิ่มเพิ่มความหอมมาก แล้วก็ใส่พริกป่นคั่วใหม่ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำปลา แค่นั้นเองครับเครื่องปรุงง่ายๆแล้วก็จิ้มกับข้าวเหนียวใหม่ทีนี้โอ้อาหารแบบนี้มัน
สุดยอดเลย
มันสุดยอดแล้วครับ
หากินยาก
คุณ
ปูเหลืองเลย
นี่ครับเราใส่กระดองใส่ ตรงตัวไป
มันหน่อยๆมันก็รีบ
ไอ้ตรงมันมันปูนี่มันออกโดยธรรมชาติ
อืม หวานเลย
บางคนก็จะใส่น้ำปลาร้าแต่ว่านี่จะป่นแห้งป่นแห้งหมดนะดำอันนี้ก็คือจะป่นแห้งบางคนก็ต้มน้ำปลาร้ามาใส่แล้วก็จะเป็นป่นน้ำแล้วก็จิ้มกับผัก
อืม
นะครับ หน้าฤดูกาลนี้นะครับ ปูมันถ้าช่วงหน้าฝนมันก็จะไม่ไม่มันแล้ว
มันท้องมันมีลูกมันออกลูกมันคลอดลูก
มันมีท้องมีลูก โอ้กลิ่นหอมนะครับหอมพริกป่นออกมาเลยอ่ะ
เอ้ยขันมันคนน้ำคุกกิกนี่เอาบักกระเดาหลวงมาแก้วโอ้ยแสบ
โอ้ยคนน้ำคุกกิ๊กเขาพากระเดาหลวงมาแก้ว สองคนยังไม่หยุดเลยครับนี่ เบรกไม่อยู่แล้วเฟื่อง นี่จุ๊บแจง
น้ำเค็มนะเค็มเค็ม
<laughs> เกี่ยวตุยตุยตุยเลยจุ๊บแจง
กระปูมันก็หวานแล้ว
อร่อยหยุดไม่ได้
อร่อยหยุดไม่ได้นะครับ
ใส่ละอันสอดมา
เดี๋ยว แต่ไม่เอาเลย เย็นเลยอืม
เกลือหรือผงชูรสเดี๋ยว
เรียบร้อยนะครับตำไปพอแหลกแต่
ขีดหนึ่งมากินกิน
เรียบร้อยแล้วนะครับ
กิน กิน
นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจานบางใหญ่หนึ่งนี่
ใหม่ๆเลยกินเลยกินแล้วก็แล้วตัว
อืม กินโลดพอจะไปกินยา
มามากินข้าวด้วยกันครับ
มากินข้าวด้วยกัน
จุ๊บแจงกินได้ไหมเผ็ดอู้จุ๊บแจงก็กินนะ
ปูนาค่ะเดี๋ยวขอจิ้ม
แซ่บแซ่บ
พี่ขาวเลยคนกับปู
จุ๊บแจงเป็นยังไง
มามาเข้าไหม
นั่นพ่อใหญ่ดมมาแล้วครับ
อ่อนโพด
อู้ข้าวเหนียวใหม่เหลือมุงมุง อ่ะกิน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 
อ่าปลาเติมลงหน่อย
มากินเปิงกับปูเด้อ
ไปใส่ไปใส่งาน
ไป
ยังไงบ้าง
ผลมันก็อีกแบบหนึ่งนะ
ยังไงเป็น
มันจะเผ็ดหน่อย
เผ็ดหน่อยแต่มันอยู่ไหม
มีพริก <laughs> ไม่เคยกิน
อืม
มันก็จะเติมความเค็มเข้าไปหน่อย
นะครับอ่ะ
ใครเจ็ดหน่วย
สำหรับหนูหนูบ่เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มมันมัน
เก็บเก็บเป็นเพนมันมัน
อืมเดี๋ยว
เป็นไงบ้างจุ๊บแจง
มีสามรส
อร่อย
อืม
ไม่เผ็ดเลย
จุ๊บแจงกินน่าอร่อยเนาะ
ก็จะมีรส
มากินเขาไหม
พริกเข้ามาหน่อยนึงไง
เอาไหมจำปนกับปู
พริกผง
อ่ะแซ่บ เข้าใหม่
อ่ามาแล้ว
เป็นไงบ้างจุ๊บแจง
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยอย่างเดียวเลยจุ๊บแจง นี่ต้นตำรับอันนี้เจ้าต้นตำรับนะครับกินมาตั้งแต่เด็กเคยพามาดูอาหารพื้นบ้านอีกอีก
บ่ได้ยินข่าวว่าเมียเราโตแต่ข่าวโตแล้ว
หนึ่งชนิดนะครับก็คือ ปูนากับข้าวเหนียวใหม่มากินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้กับบ้านยายดำนะครับกับจุ๊บแจงกับเฟื่องฟ้าแล้วก็ยายหมอนนะครับวันนี้
ป่วย มันคือจังไดหึ
อาหารตามท้องไร่ท้องนานะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ